เจ้ามืออย่างเรารอบนี้โดนกิน เกมป็อกเด้งเปิดใหม่มาแล้ว เล่นเองก็สนุก เป็นเจ้าก็ลุ้นมัน เล่นได้ที่นี่ที่เดียว เอฟ บี เก้าแปดแปด เกมป็อกเด้งเปิดใหม่แล้วจ้า มีโต๊ะตั้งแต่ ห้า บาทถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ เราจะเป็นเจ้าก็ได้ หรือจะเป็นผู้เล่นก็ได้ แถมได้เล่นกับคนจริงๆ ไม่มีบอทและ เอ ไอ ได้เสียตังค์กันจริงๆ และไม่มีเจ้าของเว็บเข้ามาเกี่ยวค่ะ วันนี้หนูจะเป็นเจ้ามือให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นเจ้ากันนะคะ ต้องไปกดปุ่มสร้างห้องก่อนค่ะ วันนี้หนูจะเป็นเจ้าห้อง หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าการเป็นเจ้านั้นต้องใช้ทุนเท่าไหร่ ดูภาพที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครถ้าทุนไม่พออยากเป็นผู้เล่น ก็คลิกเข้าห้องตามที่เพื่อนๆอยากเล่นเลยค่ะ ตั้งแต่ ห้า บาทถึง ห้าพัน บาทนะคะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเป็นเจ้ากันนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอลูกค้าเข้ามาก่อน ตอนนี้ลูกค้าก็เต็มแล้วนะคะ ได้เวลาเริ่มเกมกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมารุ้นกันนะคะว่าเราเนี่ยจะได้ไพ่อะไรกันค่ะ อ่า ตอนนี้เริ่มเกมแล้ว ก็จะเริ่มการแจกไพ่ โห ตอนนี้ลุ้นมากเลยนะคะว่าเราจะได้ไพ่อะไรบ้าง จะชนะไหมเนี่ย อ่า ตอนนี้มาได้สองใบนะคะ ไหนลองมาลองเปิดกัน นี่ สองขาไหมสองขาไหมอะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นอะ มาแล้วมาแล้วสอง เย้ ป๊อกแปดสองเด้ง เอาเป็นไงล่ะคะ ป๊อกแปดสองเด้ง เนี่ยชนะจ้า อู้หูขาแรกไม่ได้ ขาสองได้จ้า ขาสามก็ได้ ขาสี่ก็ได้ ขาห้ากินเลยจ้า ขาหกเราก็กิน เห็นไหมว่าเราได้ตั้งห้าขาแน่ แพ้แค่ขาเดียวไม่เห็นเป็นไรหรอกเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กำไร แปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ เอาล่ะค่ะ เรามาเล่นตาต่อไปกันดีกว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอฟ บี เก้าแปดแปด เลยนะคะ ตานี้จะบวกอีกไหมนะ ตื่นเต้นจังเลย เริ่มเกม เดี๋ยวเรามาลุ้นไพ่กันดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้ไพ่อะไร เพราะว่าคราวที่แล้วเราขาขึ้นค่ะทุกคน โอ้ตื่นเต้นนะคะว่าเราจะได้ไพ่อะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมสามค่ะเจ็ดอือหือ อย่าสามนะคะทุกคน อย่าสาม แล้วโอ้โห จูบกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้ปอกเก้ามา ปอกเก้า ปอกแปด โอ้โห เจออย่างนี้ ปอกแปดอีก โอ้โห ทุกคน ดิฉันว่าคราวนี้โดนกินแน่ๆเลย โอ้ลุ้นมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีโอกาสจั่วไพ่เพิ่มอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ โอ้ มาแล้ว มาแล้วได้อะไรอ่ะ อย่า อย่า โอ้โห หนึ่งแต้มเอง ทุกคน แพ้จ้า แพ้อีกแล้ว ขาสามก็แพ้ ขาสี่ก็แพ้ ขาห้าก็แพ้ ขาหกก็แพ้ เจ้ามืออย่างเรารอบนี้โดนกิน เสียตั้งหกร้อยนะ ไพ่แบบนี้ก็ลูกสิคะก็คงต้องมาเป็นลูกขาแล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โลภมากลาภหาย แต่จะเหลือแค่ก้อยกับต้มนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เล่นเองก็สนุก เป็นเจ้าก็ลุ้นมัน เล่นกับคนเป็นๆ ไม่มี เอ ไอ ไม่มีบอทได้เสียตังค์กันจริงๆ ถ้าอยากเล่น แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เอส เอฟ บี เก้าแปดแปด เล่นได้ที่นี่ที่เดียว บริการดี บริการประทับใจ อย่าลืมนะคะ เอส เอฟ บี เก้าแปดแปด ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย